สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะเรียนภาคปฏิบัติเรื่องการเขียนโปรแกรมควบคุมมอเตอร์เซอร์โวครับ
จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมมีดังนี้
ข้อ 1 ผู้เรียนเขียนโปรแกรมในการควบคุมเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกได้ถูกต้อง ข้อ 2 ผู้เรียนสามารถต่อวงจรควบคุมเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกได้ถูกต้อง ข้อ 3 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ข้อ 4 ผู้เรียนสามารถประยุกต์การเขียนโปรแกรมใช้งานได้ถูกต้อง
คำสั่งในการเขียนโปรแกรมมีดังนี้
คำสั่งที่ 1 เป็นคำสั่งในการหน่วงเวลาหน่วยเป็นไมโครวินาที
คำสั่งที่ 2 เป็นคำสั่งในการอ่านค่าความกว้างของคลื่นพัลส์ อุปกรณ์การทดลองภาคปฏิบัติมีดังนี้
ข้อที่ 1 บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino จำนวน 1 อัน ข้อที่ 2 โมดูลเซนเซอร์อัลตราโซนิกจำนวน 1 ตัว
ข้อที่ 3 อุปกรณ์ต่อวงจรจำนวน 1 ชุด
เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเป็นอุปกรณ์สำหรับวัดระดับหรือระยะทางชนิดหนึ่ง โดยใช้คลื่นอัลตราโซนิก
ซึ่งอาศัยหลักการสะท้อนของคลื่นความถี่สูง ให้กระทบกับวัตถุ
จากนั้นรอคลื่นอัลตราโซนิกสะท้อนกลับมาที่เซ็นเซอร์ เพื่อคำนวณหาระยะทางที่วัดได้ ต่อไปให้นักศึกษาเปิดโปรแกรม Tinkercad ตามรูปครับ ในการต่อวงจรการทำงาน จะทำการต่อขั้วบวกและขั้วลบให้กับโมดูลอัลตราโซนิก
หลังจากนั้นจะต่อขา trig ไปยังขา 3 ของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์
และต่อขา Echo ไปยังขา 2 ของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์
ในส่วนของโปรแกรมบรรทัดที่ 1 เป็นการประกาศตัวแปรชื่อ inPin ให้เท่ากับ 2
บรรทัดที่ 2 เป็นการประกาศตัวแปรชื่อ ping pin ให้เท่ากับ 3 ในส่วนของ Void Setup เป็นการตั้งค่าการสื่อสาร 9,600 บิตต่อวินาที ในส่วนของ Void Loop บรรทัดที่ 9 เป็นการประกาศตัวแปรชนิด long ชื่อ duration และ cm บรรทัดที่ 10 เป็นการตั้งค่าตัวแปร ping pin เป็น output บรรทัดที่ 11 ถึงบรรทัดที่ 15 เป็นการสร้างสัญญาณ pulse โดยการสร้างช่วงลบ 2 ไมโครวินาที และช่วงบวก 5 ไมโครวินาที บรรทัดที่ 16 เป็นการตั้งค่าตัวแปร in pin ให้เป็น input บรรทัดที่ 17 เป็นคำสั่งในการรับค่าสัญญาณ pulse มาเก็บในตัวแปร duration บรรทัดที่ 18 เป็นคำสั่งในการแปลงค่าสัญญาณ pulse ให้เป็นระยะทางหน่วยเป็นเซนติเมตร บรรทัดที่ 19 ถึงบรรทัดที่ 21 เป็นคำสั่งในการแสดงค่าระยะทางทางจอมอนิเตอร์ บรรทัดที่ 22 เป็นคำสั่งในการหน่วงเวลาในการแสดงค่าระยะทาง การทำงานเมื่อสั่งให้โปรแกรมทำงาน และทำการเปิดที่จอมอนิเตอร์ จะปรากฏตัวเลขของระยะทางที่เซ็นเซอร์วัดได้ หน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นให้ทดลองปรับระยะที่เซ็นเซอร์จะสังเกตเห็นว่า ระยะทางที่จอมอนิเตอร์ได้เปลี่ยนไปตามการปรับระยะที่เซ็นเซอร์ ซึ่งเป็นการแสดงระยะทางที่เซ็นเซอร์ตรวจวัดระยะได้นั่นเอง ในการต่อวงจรอุปกรณ์จริง การทำงานก็จะเป็นเช่นเดียวกันครับ
การปฏิบัติงานก็ได้จบลงแล้ว และหวังเป็นอย่างยิ่งนักศึกษาจะนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างถูกต้องครับ สวัสดีครับ